ำหรับวัคซีนตัวนี้นะคะเป็นการพัฒนาร่วมกันระหว่างบริษัท Pfizer ของสหรัฐอเมริกาและบริษัท BioNTech ของเยอรมนีเป็นวัคซีนหนึ่งในสิบตัวที่อยู่ระหว่างการทดสอบในเฟสสามซึ่งเป็นขั้นตอนทดสอบขั้นสุดท้ายค่ะ การทดสอบวัคซีนของ Pfizer ในครั้งนี้นะคะเขาใช้อาสาสมัครทั้งหมด สี่หมื่นสามพันห้าร้อยสามสิบแปด คนกระจายใน หก ประเทศค่ะและในจำนวนนี้มีคนติดวัคซีนโควิด สิบเก้า ไปแล้ว เก้าสิบสี่ คน แต่ตัวเลขนี้ยังไม่ใช่เป้าหมายที่ต้องการนะคะเป้าหมายเนี่ยอยู่ที่ผู้ติดเชื้อ หนึ่งร้อยหกสิบสี่ คน นี่เป็นตัวเลขที่สำนักงานอาหารและยาของสหรัฐกำหนดไว้เป็นตัวเลขขั้นต่ำนะคะดังนั้นผลการทดสอบที่ได้ณตอนนี้จึงถือว่ายังไม่สมบูรณ์นะคะแต่ว่าการทดสอบในตอนนี้สามารถพิสูจน์ประสิทธิภาพของวัคซีนได้ระดับหนึ่งค่ะว่าป้องกันการติดเชื้อได้มากกว่าร้อยละเก้าสิบ ดูจากสัดส่วนของอาสาสมัครที่ติดเชื้อนะคะโดยพบว่าร้อยละเก้าสิบเอ็ดของผู้ติดเชื้อเป็นกลุ่มที่ได้รับยาหลอกส่วนกลุ่มที่ได้รับวัคซีนติดเชื้อไม่ถึงร้อยละสิบค่ะ และนอกจากนี้นะคะก็ยังพบว่าวัคซีนยังช่วยป้องกันไม่ให้ผู้ติดเชื้อมีอาการรุนแรงและยังไม่มีผลข้างเคียงที่เป็นอันตรายร้ายแรงค่ะ การฉีดวัคซีนให้มีประสิทธิภาพจะต้องใช้สองโดสและวัคซีนจะมีประสิทธิภาพนาน ยี่สิบแปด วันนับตั้งแต่วันที่ฉีดโดสแรก และแม้ว่าจะเป็นแค่ผลการทดสอบในเบื้องต้นแต่ถือว่าวัคซีนตัวนี้มีประสิทธิภาพสูงกว่าที่หลายฝ่ายคาดไว้ แต่การสรุปผลการทดสอบจะต้องรอให้มีอาสาสมัครติดเชื้อครบ หนึ่งร้อยหกสิบสี่ คนก่อนจึงจะประเมินคุณสมบัติของวัคซีนได้อย่างรอบด้านเช่นประสิทธิภาพของวัคซีนที่มีต่อผู้สูงอายุรวมถึงปัจจัยเรื่องเชื้อชาติว่าจะมีผลต่อประสิทธิภาพของวัคซีนหรือไม่ บริษัท Pfizer ขอเวลาอีกประมาณ สอง เดือนเพื่อรอให้การทดสอบนั้นเสร็จสมบูรณ์พร้อมๆกับไปเจรจากับสำนักงานอาหารและยาของสหรัฐให้เตรียมจัดทำแผนแผนการขออนุมัติฉุกเฉินในสัปดาห์หน้าเพื่อเตรียมความพร้อมสำหรับการใช้วัคซีนตัวดังกล่าวแล้วค่ะ แต่ว่าก็มีผู้เชี่ยวชาญส่วนหนึ่งนะคะระบุว่าจนถึงขณะนี้ก็ยังมีหลายคำถามเกี่ยวกับประสิทธิภาพของวัคซีนตัวนี้เช่นวัคซีนจะป้องกันไม่ให้คนติดเชื้อได้นานแค่ไหนผลของวัคซีนที่มีต่อผู้สูงอายุและคนหนุ่มสาวต่างกันหรือไม่ค่ะ การพัฒนาวัคซีนโควิด สิบเก้า ถือว่ายากแล้วแต่กระบวนการขนส่งและเก็บรักษาวัคซีนก็มีทั้งความยากและท้าทายไม่แพ้กันค่ะเนื่องจากว่าขั้นตอนตั้งแต่การผลิตไปจนถึงการขนส่งและการเก็บรักษาจะต้องควบคุมจะต้องควบคุมอุณหภูมิให้อยู่ที่ติดลบอย่างน้อย เจ็ดสิบถึงแปดสิบ องศาเซลเซียส การเก็บรักษาในอุณหภูมิติดลบเช่นนี้นะคะจะทำให้วัคซีนมีอายุนานถึง หก เดือนแต่ถ้าหากย้ายมาเก็บในตู้เย็นปกติวัคซีนจะมีอายุแค่ ห้า วันเท่านั้นค่ะ นอกจากนี้ศูนย์ป้องกันและควบคุมโรคติดต่อของสหรัฐหรือ ซี ดี ซี ยังแนะนำว่าควรจะเปิดตู้เก็บวัคซีนวันหนึ่งทำได้ไม่เกินสองครั้งนะคะและจะต้องปิดตู้ภายในเวลาหนึ่งนาทีเพื่อไม่ให้อุณหภูมินั้นเปลี่ยนแปลงค่ะ แต่ว่าก็ยังมีอีกวิธีในการควบคุมอุณหภูมินะคะคือการใส่น้ำแข็งแห้งแต่ว่าจะต้องเปลี่ยนใหม่ทุกๆสิบห้าวันค่ะแต่ปัญหาที่ตามมาในตอนนี้ก็คือความต้องการใช้น้ำแข็งแห้งทั่วโลกมีสูงมากทั้งจากบริษัทยาที่ต้องใช้น้ำแข็งแห้งในการขนส่งรวมถึงธุรกิจส่งอาหารที่กำลังได้รับความนิยมทั่วโลกค่ะ ปัญหาอีกอย่างหนึ่งก็คือหลอดแก้วที่ใช้บรรจุวัคซีนจะต้องสั่งทำพิเศษ เนื่องจากว่าหลอดแก้วแบบธรรมดาไม่สามารถทนความเย็นขนาดติดลบเจ็ดสิบหรือแปดสิบองศาเซลเซียสได้ ขณะที่ภารกิจขนส่งและเก็บรักษาวัคซีนก็ถือเป็นงานช้างนะคะต้องใช้เงินลงทุนเฉพาะในส่วนนี้มากกว่า สองพัน ล้านดอลลาร์สหรัฐหรือประมาณ หกหมื่น ล้านบาทเพื่อสร้างเครือข่ายการกระจายวัคซีนและก็สร้างตู้เย็นแบบพิเศษเพื่อใช้ในการขนส่งโดยเฉพาะซึ่งแต่ละตู้บรรจุวัคซีนได้ระหว่าง หนึ่งพัน ถึง ห้าพัน โดสค่ะ เท่านั้นยังไม่พอนะคะกล่องบรรจุวัคซีนทุกกล่องจะต้องติดตั้ง จี พี เอส เพื่อตรวจสอบตำแหน่งที่อยู่แล้วก็ตรวจวัดอุณหภูมิตลอดเวลาค่ะนอกจากเพื่อช่วยรักษาคุณภาพของวัคซีนแล้วยังป้องกันการถูกขโมยอีกด้วย